สวัสดีนักเศรษฐและนักลงทุนที่รัก พร้อมบริการวิเคราะห์ของคุณ System GURU.Markets มาเริ่มด้วยข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน มาดูตัวบ่งชี้แต่ละตัวให้ละเอียดยิ่งขึ้นอีกเล็กน้อย ถ้าจำเป็นคุณสามารถหยุดได้ คุณสามารถดูตัวบ่งชี้ทั้งหมดของบริษัทที่เกี่ยวข้องได้อย่างละเอียด ตอนนี้เราจะมาดูตัวชี้วัดพื้นฐานปัจจุบันของบริษัท Axsome Therapeutics Incorporated ที่คือ AXSM บทวิจารณ์นี้สร้างขึ้นโดยใช้ข้อมูลปัจจุบันณวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Axsome Therapeutics อยู่ในหมวดหมู่ย่อย นูโรมีบริษัท หกสิบสี่ แห่งมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ ซึ่งถือเป็นตัวแทนที่ชัดเจน เราจะมาดูวิธีแก้ปัญหาขั้นสุดท้ายในตอนท้ายของวิดีโอนี้ ผลลัพธ์ของบริษัทเป็นดังนี้ ลบ แปดจุดห้า จาก สิบ คะแนน คะแนนเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ หนึ่งจุดหก คะแนน หากมองโดยรวมๆแล้วจะเห็นได้ว่าครอบคลุมตลาดหุ้นทั้งหมด จะเห็นได้ว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า คะแนน เทียบกับคะแนนติดลบ แปดจุดห้า คะแนนสำหรับบริษัท Axsome Therapeutics Incorporated การเปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Axsome Therapeutics Incorporated และการแบ่งปันหมวดหมู่ย่อย เราเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนหุ้น Axsome Therapeutics มีการเปลี่ยนแปลงร้อยและ สามสิบสี่จุดห้า เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อย หนึ่งจุดหนึ่งสองสามหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตลาดของบริษัท Axsome Therapeutics Incorporated มูลค่า ห้าจุดหนึ่งเจ็ด พันล้านเหรียญสหรัฐ และมูลค่าทุนของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ หกสิบเจ็ด พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทประมาณอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง ยี่สิบเก้า พันล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบส่วนแบ่งในตลาดและมูลค่าทุนส่วนที่เหลือแล้ว เราจะเห็นดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Axsome Therapeutics Incorporated ในหมวดย่อยกรณีการประเมินมูลค่าตลาดอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเก้าเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งทางการตลาดและมูลค่าทางบัญชีขององค์กรในหมวดหมู่ย่อย แย่ ลบ หนึ่ง คะแนน หนี้สินขององค์กรมีจำนวนถึง ศูนย์จุดหนึ่งเก้าห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ หนี้สินทางการเงินต่อทุนทางบัญชีมีจำนวนถึงร้อยและสามร้อยเก้าสิบของทุน ผลลัพธ์จากภาระผูกพันทางการเงินของบริษัท แย่มาก ลบ สอง คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดของบริษัทต่อกำไรเท่ากับ ศูนย์ ค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดหมู่ย่อย ศูนย์ การประเมินอัตราราคาตลาดต่อกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย แย่มาก ลบ สอง คะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดติดลบ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ กำไรที่คาดการไว้ใน สิบสอง เดือนข้างหน้าอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ การประเมินตัวชี้วัดการคาดการกำไรในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในกลุ่มย่อย ผ่าน ศูนย์ คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ สิบสอง ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ สี่จุดสอง การประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ในตลาดของบริษัทต่อรายได้เมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย แย่ ลบ หนึ่ง คะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ที่คาดการไว้ใน สิบสอง เดือนข้างหน้านี้ไม่ทราบแน่ชัด การประเมินตัวชี้วัดการคาดการปริมาณการขายในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย แย่ ลบ หนึ่ง คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ติดลบ หกสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ติดลบ สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ การประเมินอัตรากำไรจากการขายเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ผ่านได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนบุคลากรในหมวดหมู่ย่อยคือ สี่จุดสองหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึงร้อยละ แปดสิบสี่ จำนวนเงินทุนต่อพนักงานของบริษัทคือ เจ็ดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน เหรียญสหรัฐ และสำหรับหมวดย่อย สี่หนึ่งสองสี่พัน ดอลลาร์ การประเมินปริมาณทุนตลาดต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน ศูนย์ คะแนน ปริมาณกำไรต่อพนักงานของบริษัทอยู่ที่ลบ สี่แสนเจ็ดพันสามร้อย ดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ลบ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่ร้อย ดอลลาร์ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ทอลิต ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน รายได้ของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญสหรัฐ หมวดหมู่ย่อย เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ การประเมินปริมาณการขายต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่านได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณการทำธุรกรรมระยะสั้นอยู่ที่ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวบ่งชี้ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับร้อยและสี่สิบสี่ ของบริษัท Axsome Therapeutics สำหรับหมวดหมู่ย่อยระดับนี้คือประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นของบริษัทปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายตามฉันทำติดสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ ไปที่ตารางคำสั่งซื้อ ซึ่งคุณสามารถดูได้ ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ โดยระบบอ้างอิงการประเมินหุ้น GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้างโดยสิ้นเชิง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด จากผลการวิเคราะห์หลักทรัพย์ Axsome Therapeutics ไอ เอ็น ซี ระบบข้อมูลและอ้างอิงการประเมินราคาหุ้น GURU.Markets ได้มีการตัดสินใจแล้ว เปิดคำสั่งขายที่ราคา หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์ต่อหุ้น คำสั่งดังกล่าวถูกเปิดขึ้นเนื่องจากบริษัทมีอันดับต่ำพอสมควร การประเมินองค์กรจะทำโดยใช้เกณฑ์การประเมินคือดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม ตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่หนึ่ง กรณีคำสั่งไม่ถูกปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss ข้อตกลงจะปิดโดยอัตโนมัติเมื่อการซื้อขายเสร็จสิ้นในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือในวันทำการสุดท้ายก่อนวันที่นี้ เครื่องหมายการค้า เอส ยู พี เอ็น จะกลายเป็นคำสั่งซื้อหลัก วิดีโอสำหรับการสั่งซื้อหลักได้รับการเผยแพร่ในช่องนี้แล้ว กรณีปิดออเดอร์ใดๆทั้งแบบธรรมดาและแบบคงเหลือ ออเดอร์ที่สองจะปิดที่ราคาจริง ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมวิดีโอนี้ และใช้ระบบข้อมูลและอ้างอิงจาก GURU.Markets พวกคุณทุกคนคือผู้ชมที่ดีที่สุดในโลกจริงๆ